มาต่อกันที่ข้อ 16 นะครับ มันเกี่ยวกับเรื่องสมการเส้นตรง เขากำหนดเส้นตรง L ที่ผ่านจุด 1 2 และก็ผ่านจุดลบ1 3 บนระนาบพิกัดฉากดังรูปนะครับ รูปนี้ นี่ครับเส้นตรง L โอเค ข้อนี้เขาถามว่า เส้นตรงใดที่ขนานกับเส้นตรง L สมการเส้นตรงใดที่ขนานกับเส้นตรง L โอเค เรามาทบทวนกันก่อน สมการเส้นตรง 2 เส้น โอเคนะ ถ้าเรามีสมการเส้นตรง 2 เส้น 2 เส้นนี้จะทำอะไรกันได้บ้าง อันที่ 1 ถ้ามันขนานกัน ถ้าสมการเส้นตรง 2 เส้นขนานกัน ความชัน จะ เท่ากัน และ 2 ถ้า เส้นตรง 2 เส้น ตั้งฉากกัน ความชัน จะคูณ กันได้-1โอเค มี 2 ข้อด้วยกันนะครับ เกี่ยวกับสมการเส้นตรง 2 เส้น ถ้า 2 เส้นนั้นขนานกันความชันจะมีค่าเท่ากัน และถ้าเส้นตรง 2 เส้นนั้นตั้งฉากกันความชันจะคูณกันได้-1โอเค สิ่งที่เราควรรู้ก็จะมีประมาณนี้ โอเคครับ ดังนั้นข้อนี้เขาถามเกี่ยวขนานกัน เราก็ต้องมาหาความชัน มาดูเส้นตรง L กันครับ เส้นตรง L เขาให้แค่จุดมาแค่ 2 จุด การที่เราจะหาความชันจากจุดได้ เราจะต้องใช้สูตรนี้ครับ ความชัน เท่ากับ y 2ลบ y 1ส่วนด้วย x 2ลบ x 1 y 2 y 1คืออะไรก็คือ เอาค่า y ลบกันนั่นเองครับ กับหารด้วยค่า x ลบกัน เราลองมาดูตัวอย่างในข้อนี้ ข้อนี้เราให้จุดแรกเป็น x 1 y 1และจุดที่ 2 เป็น x 2 y 2ถ้าเราอยากหาความชันของเส้นตรง L นะครับ ความชันของเส้นตรง L จะเท่ากับ y 2คือเลขอะไรครับ เลข 3 ลบ y 1คือเลขอะไรครับ เลข 2 ส่วนด้วย x 2คือ-1ลบ x 1ก็คือ 1 ครับ ความชันของเส้นตรง L ก็จะมีค่าเท่ากับ3ลบ2ได้1ลบ1ลบ1ก็จะได้ลบ2ดังนั้น L มีความชัน เท่ากับเท่าไหร่ครับ ติดลบ1ส่วน 2 ได้มาแล้วความชันของเส้นตรง L คราวนี้ เขาถามหาว่าสมการเส้นตรงในข้อใดเมื่อเขียนแล้วจะขนานกับสมการเส้นตรง L ดังนั้นเรามีหน้าที่เช็คอะไรครับ เส้นตรง2เส้นจะขนานกันได้ก็ต่อเมื่อ มีความชันเท่ากัน เราก็ต้องไปดูว่าในแต่ละข้อเนี่ยข้อใดมีความชันเท่ากับติดลบ1ส่วน2โอเคครับ คราวนี้ก่อนที่จะไปหาความชันของ สมการเส้นตรงนะครับ ผมอยากให้รู้เกี่ยวกับสมการทั่วไปของสมการเส้นตรงก่อนครับ ก็คือ สมการ เส้นตรง จะมีสมการทั่วไปคือ y เท่ากับ mx บวก c โดยที่ m คือ ความชัน ดังนั้นครับข้อนี้ก็ไม่ยากครับ เราจัดรูปให้อยู่ในรูป y เท่ากับ mx บวก c ก็จะได้ความชันมาครับ ความชันก็คือตัวเลขที่อยู่หน้า x นั่นเอง โอเคครับ เรามาจัดในข้อที่ 1 ลองดูก่อนนะครับ ขั้นแรกแล้วก็ คง 2y ไว้เหมือนเดิม แล้วก็ ย้าย x ไปหาเลข 4 ก็จะได้เป็น 2y เท่ากับ 4 ลบ x แต่ว่า ไอ้ mx บวก c นี่ x มาอยู่ข้างหน้าใช่ไหมครับ เราก็เลยสลับที่กัน ก็จะได้ว่า 2y เท่ากับลบ x บวก 4 ครับ คราวนี้ก็ย้าย 2 ไปหารครับ y เท่ากับ ลบ x บวก 4 หารด้วย 2 ก็จะได้ว่า y เท่ากับลบ x ส่วน 2 บวกด้วย 4 ส่วน 2 ครับ หรือเขียนอีกแบบก็จะได้ว่า y เท่ากับลบ1ส่วน 2 x บวก 2 จัดรูปเรียบร้อยครับ จัดรูปให้อยู่ในรูป y เท่ากับ mx บวก c เราก็จะได้ว่า m เท่ากับเท่าไหร่ครับในข้อนี้ m เท่ากับติดลบ1ส่วน 2 ตรงตามเป้าหมายของเราหรือยังครับ เป้าหมายของเราก็คือความชันเป็นลบ1ส่วน2อันนี้ก็ได้ ลบ1ส่วน2เหมือนกัน โอเค ตอบช้อยข้อที่ 1 ได้เลย ไม่ยากเลยครับข้อนี้ มาถึงข้อที่ 17 แล้วนะครับ ข้อที่ 17 จะเป็นเกี่ยวกับแผนภูมินะครับ ให้เรา หาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของ3วิชาว่า วิชาใดมีค่าเฉลี่ยเนี่ย3ปีเนี่ยมากที่สุด โอเค เรามาทบทวนค่าเฉลี่ยกันก่อน ค่าเฉลี่ยหาได้จากอะไรครับ โอเค เอาก่อนจะหาเราต้องรู้ความหมายของค่าเฉลี่ยก่อน ค่าเฉลี่ยคืออะไร ค่าเฉลี่ย คือ การ ทำให้ ข้อมูล ทุกตัว มีค่าเท่ากัน โอเค นี่คือความหมายของการเฉลี่ยนะครับ การเฉลี่ยคือการทำให้ข้อมูลทุกตัวเนี่ยมันมีค่าเท่ากัน สมมุติจาก 789 สมมุติจาก 789 เราทำให้ทุกตัวเท่ากันเป็นเลขอะไรได้ เราแบ่ง 9 มา 1 ให้ 7 ก็จะกลายเป็น 888 แสดงว่าค่าเฉลี่ยของ 789 ก็คือเลข 8 โอเคครับ ประมาณนี้ และสูตรในการหาค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยเราจะใช้ตัวย่อว่า x bar นะครับ เราจะหาค่าเฉลี่ยหรือ x bar เนี่ยได้จากผลรวมข้อมูล หารด้วยจำนวนข้อมูล โอเค อันนี้คือการหาค่าเฉลี่ยนะครับ ก็คือเอาทุกตัวบวกกันแล้วก็หารว่ามันมีกี่ตัว เรามาเริ่มดูวิชาแรกกันครับ วิชาสังคมศึกษา สังคมศึกษา แต่ละปีได้คะแนน 84 90 แล้วก็ 94 เรามาหาค่าเฉลี่ยกันลองดู ก็นำอะไรครับ นำ 84 บวก 90 บวก 94 มาหารเท่าไหร่ครับ หาร 3 ก็จะได้เท่าไหร่ครับ ก็จะได้ 268 ส่วน 3 โอเค คำนวณอย่างรวดเร็ว 3 1 เป็น 3 3 8 24 เหลือ 2 1 8 3 9 27.33 ไปเรื่อยๆ โอเค อันแรกมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 89.33 โอเค มาดูที่วิชาภาษาไทยกันต่อครับ ภาษาไทยนี่คะแนนเท่ากันทุกอันแล้ว การเฉลี่ยคืออะไรครับ การทำให้ข้อมูลทุกตัวมีค่าเท่ากัน ดังนั้นถ้ามันเท่ากันทุกตัวแล้วแสดงว่าเรารู้ค่าเฉลี่ยเลยคือเท่าไหร่ครับ 90 โอเค ต่อไปมาดูที่วิชาภาษาอังกฤษครับ ภาษาอังกฤษนี้เราสามารถเกลี่ยคะแนนลงมาให้เท่ากันทั้ง 3 ตัวได้ไหมครับ เราลองแบ่งนะครับ ลองแบ่งจาก 90 ออกมาให้ตรงนี้ 2 ครับ ให้ตรงนี้อีก 2 ครับ มันก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ กลายเป็น 90 อันนี้ก็จะได้ 90 และก็ 90 เหมือนกัน โอเคครับทำให้ 3 ตัวเท่ากันได้ที่ 90 ดังนั้นข้อนี้ค่าเฉลี่ยของภาษาอังกฤษก็จะเป็น 90 เหมือนกัน ต่อมามาดูที่วิชาวิทยาศาสตร์ วิชาวิทยาศาสตร์ เราก็ลองเอามาบวกกันดูครับ 92 บวก 92 บวก 88 หารด้วย 3 ก็จะได้เท่าไหร่ครับ ประมาณ 90.67 ดังนั้นตรงนี้ก็จะมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 90.67 เขาถามว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของคะแนนสอบทั้ง 3 ปีเนี่ยวิชาใดมากที่สุด เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าวิชาวิทยาศาสตร์มากที่สุดที่ 90.67 ดังนั้นข้อนี้เราเลยตอบวิชาวิทยาศาสตร์ครับมาถึงข้อ 18 แล้วนะครับ ข้อ 18 นี่เป็นเกี่ยวกับเรื่องเปอร์เซ็นต์นะครับ ข้อนี้ไม่ยากเลย การทำเกี่ยวกับเรื่องเปอร์เซ็นต์ผมจะให้เทคนิคเล็กๆน้อยๆไปนะครับ ก็คือเรื่องเปอร์เซ็นต์เนี่ย เปอร์เซ็นต์คือการแบ่งให้เป็น 100 ส่วนนะครับ เปอร์เซ็นต์คือการแบ่งให้เป็น 100 ส่วน 100% ก็คือ 100 ส่วน 1% ก็คือ 1 ส่วน ไอ้100 ส่วนเนี้ยต้องเท่ากันด้วยนะครับ การแบ่งเปอร์เซ็นต์ก็คือเปอร์เซ็นต์เต็มมันอยู่ที่ 100% ใช่ไหมครับ ก็คือการนำจำนวนที่เราสนใจมาแบ่งให้เป็น 100 ส่วนเท่าๆกัน และการจะหาเปอร์เซ็นต์ทำโจทย์ในเรื่องเปอร์เซ็นต์ได้เนี่ย ข้อสำคัญของมันอยู่ที่ 1 ส่วนหรือ 1% ครับ ดอกจันไว้เลย เราต้องรู้ 1% ให้ได้ พอเรารู้ 1% ปุ๊บ เราสามารถทำเรื่องเปอร์เซ็นต์ได้ทุกรูปแบบเลยนะครับ โอเค เรามาดูที่ข้อนี้กัน ถ้าในเดือนมกราคม ครอบครัวนี้จ่ายเงินค่าเดินทางเป็น 960 บาท โอเค ค่าเดินทางคือ 960 บาท แต่ว่าเราต้องรู้ก่อนครับว่าค่าเดินทางมีกี่เปอร์เซ็นต์ เต็มวงกลมก็คือกี่เปอร์เซ็นต์ครับ 100% ลบออกจาก 40% ลบ 22% ลบ 12% ลบ 18% จะได้เท่าไหร่ครับ 100 ลบ 40 เหลือ 60 60 ลบออกอีก 22 เหลือ 38 38 ลบออก 18 ลบออกอีก 18 ก็จะเหลือลบ ก็จะเหลือ 20 20 ลบออก 12 ก็จะเหลือ 8% แสดงว่าเรารู้ว่าค่าเดินทางเนี่ย ค่าเดินทางเท่ากับ 8% ซึ่ง 8% คือเท่าไหร่ครับ คือ 960 บาท 8% คือ 960 บาท เป้าหมายเราคือต้องรู้อะไรกันครับ ต้องรู้ 1% ให้ได้ 8% คือกี่ส่วน 8 ส่วน 8 ส่วนเท่ากับ 960 บาท ถ้า 1 ส่วนหรือ 1% เนี่ยจะเท่ากับเท่าไหร่ ก็เอา 960 ตั้งหารด้วย 8 8 1 8 1เป็น8 8 2 16โอเคเราก็จะได้ว่า 1% ของเราคือ120 บาท โอเค แล้วเขาถามตรงไหนครับเขาถามว่า แล้วครอบครัวนี้มีรายจ่ายทั้งหมดกี่บาทรายจ่ายทั้งหมดคือกี่เปอร์เซ็นต์ครับคือ 100% 100% ถ้าเรารู้ 1% แล้วว่า1ส่วนมันคือ120 100% คือกี่ส่วนครับ100ส่วน100ส่วนก็ นำไปคูณ100ครับเอา1ส่วนนี้ไปคูณ100ก็จะได้ว่า 100% เท่ากับ120คูณ100เท่ากับ 12,000 บาท ตอบช้อยข้อ4ครับเรียบร้อย โอเคครับข้อ19ข้อ19นี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความน่าจะเป็นนะครับเรามาดูที่โจทย์กันเลย ตาราง9ช่องมีตัวอักษร1ตัว ช่องละ1ตัวประกอบไปด้วย A B C อย่างละ3โอเคมี A 3ตัว B 3ตัว และก็ C อีก3ตัว เขาวางกระดาษปิดไว้5แผ่นทับบนตัวอักษรไว้ปิดทับบนตัวอักษรไว้5แผ่น ดังรูปนะครับแสดงว่าเขาทับตัวอะไรไปบ้างครับ ตัว C เหลือ2แสดงว่าเขาทับตัว C ไป1ตัว ตัว A เหลือ1แสดงว่าเขาทับตัว A ไป2ตัว ตัว B เหลือ1ก็แสดงว่าเขาทับตัว B ไปกี่ตัวครับทับตัว B ไป2ตัว นะครับคราวนี้เขาบอกว่าถ้าสุ่มเปิดแผ่นกระดาษที่ปิดทับตัวอักษร1แผ่น ความน่าจะเป็นที่จะได้ช่องที่มีตัวอักษร A เท่ากับเท่าไหร่โอเคเรามาดูว่าไอ้ตัวที่ปิดไว้เนี่ยเหลืออะไรบ้างตัวที่ปิดไว้จะมีตัว A 2ตัวตัว B 2ตัวและก็ตัว C อีก1ตัวทั้งหมด5อันนะครับ1 2 3 4 5แผ่น ความน่าจะเป็นที่จะได้ตัวอักษร A เท่ากับเท่าไหร่ A มีกี่ตัวครับมี2ตัวก็คือ เหตุการณ์ที่สนใจก็คือแค่2เหตุการณ์ทั้งหมดมีตัวอักษรอยู่ทั้งหมด5ตัวเราก็ได้มาแล้วครับว่าความน่าจะเป็นของ การที่จะได้ตัวอักษร A มีเท่ากับ2ส่วน5ตอบช้อยข้อที่1ครับ มาถึงข้อ20แล้วนะครับข้อ20ก็ยังจะเกี่ยวกับเรื่องความน่าจะเป็นอยู่นะครับ โดยที่ข้อนี้เขามีโจทย์เกี่ยวกับกล่องใบหนึ่งมีลูกบอลอยู่3สีประกอบไปด้วยขาว4ลูกครับฟ้า8ลูกแล้วก็แดงอยู่จำนวนหนึ่ง เขาใบ้มาว่าถ้าสุ่มหยิบลูกบอล1ลูกความน่าจะเป็นที่จะได้สีขาวเท่ากับ1ส่วน5โอเคจาก คำใบ้นี้นะครับหยิบ1ลูกโอกาสได้สีขาวคือ1ส่วน5เราก็จะรู้ว่า ความน่าจะเป็น ของขาวเนี่ย เท่ากับ1ส่วน5แล้วความน่าจะเป็นมันมาจากอะไรครับ เหตุการณ์ที่สนใจส่วนด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดใช่ไหมครับ เหตุการณ์ที่สนใจก็คือ อยากรู้ว่า ก็จะคืออะไรครับจำนวนสีขาว ส่วนด้วยอะไรครับ จำนวน ทั้งหมด โอเค ความน่าจะเป็นของไอ้สีขาวเนี่ยคือ1ส่วน5มันมาจากไอ้จำนวนลูกบอลสีขาวส่วนด้วยจำนวนทั้งหมด แล้วสีขาวมีทั้งหมดกี่ลูกครับตอนนี้ สีขาวมีทั้งหมด 4 ลูก ตอนนี้เราหาจำนวนลูกบอลทั้งหมดได้หรือยัง แก้สมการดูครับ จะหาจำนวนลูกบอลทั้งหมด เราก็ เอาจำนวนเนี่ยขึ้นไปคูณข้างบน ก็จะได้ว่า จำนวน ทั้งหมดเนี่ย จำนวนลูกบอลทั้งหมดเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ 4 ไอ้ 5 นี้มันหารอยู่ใช่ไหมครับ เราก็ย้ายขึ้นมาคูณ ก็จะได้ว่าจำนวนลูกบอลทั้งหมดมีอยู่ทั้งหมด 20 ลูก โอเค ได้มาแล้ว 20 ลูก ตอนนี้เราหาสีแดงได้หรือยังครับ หาได้แล้วก็คือขาวมี 4 ลูกแล้ว ฟ้าอีก 8 ลูก รวมกันได้เท่าไหร่ครับ 12 ขาดสีแดงอีกเท่าไหร่ครับ แดงก็จะต้องมี 8 ลูก ข้อนี้เขาถามว่ากล่องใบเนี้ย มีลูกบอลสีแดงกี่ลูก แล้วก็ตอบได้แล้วครับว่า 8 ลูก ตอบช้อยข้อ 3 ครับ เรียบร้อย